นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ไปโชว์กันอีกสักหนึ่งรอบ
ใช่แล้วค่ะ
การกลับมาในครั้งนี้เพราะว่าเมื่อกี้ที่จอมืดๆไปนี่ก็คือไคลแม็กซ์ของเขานะ นะฮะกับ
อ๋อ
TCT 160 ครับ กับโอมจงเงยครับ
TCT หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันดับไปนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผมมันเป็นโชว์ครับผม
เอาโชว์
เสร็จแล้วโชว์
ไฮไลท์ไฮไลท์
ลาวเหรอเนี่ย
เพีย
สาเราฟังรอบพี่โจ
สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยิ่งไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากคุยยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้า ฉันแล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเล็งนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างหลังต้องจบลงที่ฉันนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอมเพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาเรื่องน้อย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 รักที่ขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ เป็นว่าที่จะทำผมไม่สำเร็จไม่สำคัญ สารภาพผมมันแค่สมวันที่คิดว่ารักแท้แค่เริ่มมองตามมันสำคัญกว่าซ้ำการซึ่งจริงไหม มันนั่งค้นหาความสมสูงในร่างกาย สมการแค่ x y แค่สองทีกำลังดีบวกไอ้กะไอ้ตายข้างนอกเรื่องมันซึ่งไกลไอ้เรื่องทะลึ่งทะลึ่งอันที่เป็นถึงจริงๆผมขี้อายก็คุยกันเป็นพี่ชายน่ารักยังคุ้นใครเป็นแฟนคนจะกุ้มตายก็จีบกันในวุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงตามไทม์ไลน์อนาคตในไร้กายมายืนตรงหน้าไม่เงยมาจะเสียกายนะ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือก้มกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าดูเธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป ที่โปรดอย่าทำร้ายกันเลย Oh, yeah, yeah. Oh,
คนคอมเมนต์ว่าโบกี้นั่นเลย
ชีวิตแค่คนทำ
มีแต่คนแบบ ตอนแรกก็น่ารักดีนะพอเต้นปุ๊บน่ากลัว
ไม่โดนทำลาย แค่ หัวใจสลายเตือนด้วยถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงลองมันก็แค่เจ็บปว
ยี่สิบวินาทีครับ
ด แค่ ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ
ว้าว โอ้โห เรียกได้ว่าเขามีโชว์ไคลแม็กที่สุดยอดมากๆเอาเป็นว่าให้
จริงๆ
commentator เราสักท่านหนึ่งดีกว่าแล้วกันเนาะ คอมเมนต์แบบโดยรวมแล้วกันเนาะเอาเป็น
ครับ ฮะเราพลาดเลยนะฮะจากครั้งที่แล้ว
เอาเป็นใครดี
เอาที่พี่มิกกี้ดีกว่าฮะ
อืมแม่อ่ะนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ชมไปนะฮะก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ผมจะบอกว่าโชว์ชุดนี้เนี่ยนอกจากคุณจะมีความสามารถแล้วนะครับ production ของคุณนี่ดีมากเลยนะฮะเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่นำเสนอออกมาได้อย่างชัดเจนมากนะครับมีการเปลี่ยนนะฮะอารมณ์เพลงได้อย่างต่อเนื่อง
ว้าว production ดีมาก เฮ้ย ชม
มีการเปลี่ยนทั้งฉากมีการทั้งเล่นมุมกล้องนะฮะผมหวังว่าโชว์ชุดนี้ครับจะเป็นแบบนะฮะเป็นแบบอย่างของ Thailand Cam Talent นะฮะในซีซั่นหน้าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อยากให้ได้ หนึ่งแสน บาทครับ
ค่ะขอบคุณพี่บี้เดอะสกาด้วยนะคะ ขอบคุณ
เอา
อ่
ค่ะ
ล่ะนะฮะรู้สึกว่ากล้องยึกยือนะฮะเราไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ
า
เหมือนพี่บี้เดอะสกา
แต่ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับใครที่ชอบนะครับกับ TCT หนึ่งหกศูนย์ ก็โหวตให้เขาด้วยละกันครับ
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะก็ดำเนินมาถึงโชว์สุดท้ายของเรากันแล้วกับ
ครับ
TCT สี่เก้าห้าค่ะ
สี่เก้าห้าครับ
นี่นะคะ
นะฮะ
ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ได้โชว์กันไปแล้วทั้งหมด แปด ทีมด้วยกันนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ
ครับผม
เข้าไปกดโหวตกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะยิ่งเพื่อนของคุณหรือว่าคุณเองมีคะแนนสะสมรวมมากเท่าไหร่
ใช่แล้วฮะ
ยิ่ง ranking สูงมากเท่าไหร่นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้คว้าเงินรางวัลของเราไปค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ ซึ่งแต่ละทีมที่ผ่านเข้ามาถึงรอบ สิบ คนสุดท้ายนะครับ ถือว่าสามารถทำได้ดีจากครั้งที่แล้ว จากรอบ
ใช่แล้ว
สามสิบคนนะครับ และกลับมาครั้งนี้เขาก็งัดไม้เด็ดกันออกมาโชว์นะฮะ แต่ละทีมเนี่ยเราเลือกเราเลือกไม่ถูกว่าจะเอาใครนะฮะที่ได้ แต่อย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นไม่ใช่เราที่เลือกนะครับแต่เป็นคุณผู้ชมนะฮะที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ
เขาจะเป็นคนตัดสินนะครับว่าใครจะเหมาะสมที่ได้เป็นนะฮะ Thailand Cam Talent ในซีซั่นแรกด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับนะคะเวลาในการประกาศผลรางวัลของเรานะคะเหลือแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะเพราะว่าวันสุดท้ายที่เราจะทำการประกาศผู้ที่ได้รับรางวัลไปนะคะคือในวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด นี้เองนะคะเป็นว่ายังไงก็รีบโหวตกันด้วยละกันเนาะใครที่อยากจะได้คว้าเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทของเราไป
ครับผมนะฮะ เอาล่ะนะฮะ TCT นะฮะ สี่เก้าห้า นะครับ ก็ไม่สามารถติดต่อได้ใช่ไหมฮะ นะฮะ ก็คงจะต้องเป็นการ ยังไงฮะ สละสิทธิ์ไปใช่ไหมฮะ
สละสิทธิ์นะคะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็มีทั้งหมด
โอเคครับผม
สอง ทีมด้วยกันที่สละสิทธิ์นะคะก็มีวันนี้
แปดทีมนะครับที่เข้าร่วม
แปด ทีมนะคะที่เข้าร่วมนะคะ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยก็คุณผู้ชมคงจะได้เต็มอิ่มไปแล้วสำหรับการโชว์ของเรา
ถูกต้องฮะ และหนึ่งใน แปด ทีมนี้นะครับ เราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะได้ หนึ่งแสน บาทจากรายการ Thailand Cam Talent ไป และที่สำคัญนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้การสนับสนุนของเรานะครับ ยังมีใครบ้างเอ่ย
ใช่แล้วค่ะขอขอบคุณ
ครับ
Air Asia ใครๆก็บินได้
ครับ BazzyBee แอปกินเที่ยวช็อปฟรีครับ
ครีม Joa ค่ะ
ถูกต้องครับ และสามารถรับชมรายการของเรานะครับ สดๆ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Liketv ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ได้ทุกวันพุธ สองทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง รวมถึงจานเคเบิล ไอ พี ไอ พี เอ็ม นะครับ จานส้มนะครับ ช่อง สามสิบสี่ และจานดำ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยหกสิบสาม บี เค เค เจริญเคเบิลทีวี เจ เจ ที วี ครับ
และที่สำคัญนะคะ และขาดไม่ได้เลยก็คือ commentator ทั้ง สาม ท่านของเรา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ับ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
นะฮะ
ครับ
ะ
เอาละครับผม ตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของรายการ Thailand Cam Talent ในวันนี้นะครับ รวมถึงเราต้องมาลุ้นพร้อมๆกันในสัปดาห์หน้าว่าใครจะได้ หนึ่งแสน บาทไป และเขาจะเป็นคนแรกนะครับในซีซั่นแรกด้วยนะครับกับรายการ Thailand Cam Talent นะครับ เรามาลุ้นพร้อมๆกัน อย่าลืมชอบใครเชียร์ใคร อย่าลืมโหวตให้เขาผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Liketv ดอท ซี โอ ดอท ที เอช รวมถึงช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมคือ
ผ่านทางนะคะ
อืม
YouTube และ Facebook กันด้วยนะคะ
ครับ
โดยทาง Facebook เนี่ยสามารถที่จะกดโหวตกันได้นะคะ ทั้งโหวตทั้งแชร์เอาให้เยอะที่สุดนะคะ และที่สำคัญผ่านทาง
อืม
YouTube ด้วยใครที่เลือกที่จะโหวตผ่านทางช่องทางเดียว หรือว่า YouTube อย่างเดียว Facebook อย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้รางวัลไป จะต้องมีคะแนนสูงทั้งหมดทั้ง สาม ช่องทางด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วครับ เป็นกำลังใจเอาใจช่วยให้กับทุกทีมด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราทั้งคู่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกับพวกเราได้ในรายการ Thailand Cam Talent นะครับ
Cam Challenge
มาลุ้นพร้อมๆกันว่าใครจะได้ หนึ่งแสน บาท วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ